มาเร็วมายาโมชา
ให้มันสะปืดสะปาดกันหน่อย มาเร็วมาวันเวลามันไม่
คอยมา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าด ปลุกชีวิต
เอาให้มันสนุก สุขเข้าไว้สุขเข้าไว้อย่าหวั่น ปล่อยอารมณ์ลอยไปตามสวรรค์ ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา เจอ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  ไม่เอาลูกไม่เอานะคะไปอยู่กับย่าก่อนนะลูกนะเอามาป้าอุ้มมาเขาเห็นจิ๋มไปไปอยู่กับย่าก่อนนะคะลูก จริงๆแล้ว
สปาจีจ้ากันหน่อยแล้ว ได้เวลาเฮลกันแล้วที่เรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน
สปือสปาสิจ้ากันสิคะ มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพลัน
ทำให้วัน
เป็นของเราทุกวัน
สร้างสวรรค์ในหัวใจ
ใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สะปือสะบาน
ที่เรา
เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เกงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
อืม อืม
เจอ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  แม่ฝากปิงหน่อย ไปไปหาไปหาย่าก่อนนะคะไปหาย่าก่อนนะลูกไปหาอยู่กับย่าก่อนนะคะแม่ฝากปิงหน่อย ปาสิจาดกันหน่อยเร็ว ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา ซึมเดียวไม่ทันเขา แต่เป็นชีวิตพิชิตความฝัน สปือสปาสิจาดกันสิคะ มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพลันเฮ้ เป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สะปือสะปา เจอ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  เจอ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  เจอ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  เจอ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  ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา ซึมเดียวไม่ทันเขา ประเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน สะปือสะปาสิจาดกันสิคะ มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพลัน มันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สะปือสะปาด เย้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  เดี๋ยวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝันสปือสปาสิจาดกันสิคะ มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพลัน เป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปือสปา เย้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 
เชื่อหรือไม่ผลิตภัณฑ์
กราบสวัสดีทุกท่านค่ะนะคะกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ Day นี้ Day ที่สิบแล้วนะคะสำหรับยี่สิบแปดวันทุ่มเทให้รวยนะคะเขาเรียกกับหัวข้อวันนี้นะคะต้องรู้สึกอย่างไรนะคะถึง เขาเรียกว่านะคะต้องรู้สึกนะคะ ถึงต้องรู้สึกขนาดไหนถึงจะได้นะคะกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะไม่ได้ทักแต่รักทุกๆคนนะคะก่อนที่เราจะเริ่มนะคะนาขออนุญาตนะคะแบ่งปันตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะนะคะ ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะ Day นี้ Day ที่สิบแล้วนะคะใครได้ฟังคลิปนี้โคตรโชคดีมากนะคะต้องรู้สึกขนาดไหนนะคะถึงได้จริงนะคะสำหรับยี่สิบแปดวันทุ่มเทให้รวยนี้นะคะซึ่งโค้ชเชื่อเหลือเกินค่ะนะคะว่าใครที่ทำตามนะคะคุณเกิดผลลัพธ์อย่างแน่นอนค่ะนะคะวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตง่ายมากๆเลยค่ะเพียงอนุญาตตัวเองค่ะให้ลุกขึ้นมานะคะเขาเรียกว่าลุกขึ้นมาเบิกบานมีความสุขนะคะวันนี้กับสิ่งหรือว่าอดีตหากเราคือคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะคุณสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้เพียงเรารู้ความลับนี้ค่ะนั่นก็คือกฎจักรวาลและแรงดึงดูดนะคะกราบสวัสดีทุกท่านค่ะไม่ได้ทักใครนะคะแต่รักทุกๆคนค่ะยังส่งต่อแบ่งปันนะคะธุรกิจยังส่งต่อแบ่งปันนะคะเกี่ยวกับกฎจักรวาลและแรงดึงดูดให้กับทุกๆท่านค่ะซึ่งนาเชื่อเหลือเกินว่าเฮ้ยใครที่เจอฉันเขาโคตรโชคดีค่ะและเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ใจนะคะหรือว่าเร็วกว่าฉันในสิ่งที่ฉันได้รับค่ะนะคะซึ่งพอเราร่วงรู้ความลับนั้นนี้ค่ะนั่นก็คือกฎจักรวาลและแรงดึงดูดนะคะหลายๆคนอาจจะเข้ามาใหม่ค่ะว่าเอ๊ะกฎจักรวาลและแรงดึงดูดคืออะไรมันคืออะไรนะคะวันนี้นะคะกับกฎวิทยาศาสตร์ค่ะซึ่งใครมาใหม่นะคะคุณต้องไปเรียนหรือว่าย้อนกลับไปดูค่ะการทำงานของสมองนั่นก็คือคลิป The Neuron ค่ะซึ่งช่องสามนะคะได้นำออกมาเผยแผ่นะคะกับวันนี้การเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือว่าเราต้องไปดูค่ะภาพยนตร์ The Secret นะคะเป็นภาพยนตร์ระดับโลกนั่นแหละค่ะคือที่มาของกฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะนะคะ ไม่เอาลูกค่ะคนเก่งของป้าไปอยู่กับย่าก่อนนะคะคนสวยของป้านะคะ
มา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 เอากินน้ำมากินน้ำ
เดี๋ยวขออนุญาตนาแชร์อีกสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน โอเคนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะนะคะภาพชัดเสียงชัดนะคะ โอเคนะคะวันนี้นะคะหลายๆคนอาจจะเข้ามาใหม่เอ๊ะอะไรคือกฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะซึ่งวันนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นกฎวิทยาศาสตร์นะคะเพียงเราลุกขึ้นมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราค่ะแต่ก่อนเราเป็นอย่างไรคะเราคือเป็นคนหนึ่งที่ให้เขาเรียกว่าอารมณ์นะคะเป็นนายเหนือเราแต่วันนี้เราล่วงรู้ความลับนี้ค่ะนั่นก็คือการที่เราต้องเป็นนายเหนืออารมณ์ค่ะนั่นก็คือเราจะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกซึ่งหากเรารู้แล้วว่าถ้าฉันควบคุมอารมณ์ความรู้สึกได้นั่นคืออนาคตของฉันดีเช่นนั้นวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงค่ะเรามาควบคุมฝึกฝนในการควบคุมอารมณ์ความรู้สึกหลายๆคนอาจจะบอกว่าโค้ชขาก็มันยากที่หนูจะมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกคนอะไรจะมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกนะคะให้เขาเรียกว่ามีความสุขตลอดเวลาหรือว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งวันนี้หากเรารู้แล้วค่ะว่าการที่เราจะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเราต้องการให้อนาคตของเราเป็นแบบไหนเราจะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกอย่างไรเราจะยังปรี๊ดนะคะโมโหฉุนเฉียวโกรธนะคะหรือว่านะคะมีอารมณ์ในด้านลบซึ่งวันนี้ค่ะประจุหรือว่าพลังงานในหัวของเราจะมีสองย่านนั่นก็คือมีบวกกับมีลบซึ่งเรารู้แล้วว่าหากฉันนะคะคิดหรือทำในสิ่งที่เขาเรียกว่าดึงดูดในเรื่องที่เราปรารถนาได้นั่นก็คือเราต้องนะคะเติมพลังงานหรือว่าประจุทางด้านบวกนะคะวันนี้กับการที่เราอารมณ์ดีรู้สึกนะคะหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องที่เราดึงดูดยิ่งถ้าเรามีอารมณ์นะคะก็เรียกว่าโคตรสุขโคตรสุขนั่นก็คือเราต้องเราก็ต้องดึงดูดเรื่องราวที่ดีๆนั้นเข้ากับเราแต่ถ้าวันนี้เรามีอารมณ์โมโหหงุดหงิดฉุนเฉียวนั่นก็คือเรากำลังจะดึงดูดเรื่องราวที่เราไม่ปรารถนาค่ะนะคะเพราะจักรวาลเซเยสกับเราอย่างเดียวว่าเฮ้ยจักรวาลทำงานผ่านอารมณ์ความรู้สึกแล้วอารมณ์อย่างไรที่เราจะดึงดูดในสิ่งที่เราปรารถนาได้นั่นก็คือเราต้องควบคุมนั่นก็คือการยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งซึ่งการยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งคือการบอกรักขอบคุณปิติสุขเบิกบานอารมณ์ดีระริกระรีบ้าในความสุขแบบไร้ขีดจำกัดนั่นคือสิ่งที่เราปรารถนาเราดึงดูดได้มาอย่างแน่นอนหลายๆคนบอกว่าพี่ขาก็หนูเทรนกฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะหนูเขาเรียกว่านะคะอ่านหรือว่าเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันแล้วทำไมชีวิตหนูไม่เปลี่ยนแปลงเราก็ต้องย้อนกลับไปค่ะว่าในทุกๆวันการที่เราบวกขาดเราบวกขาดได้เขาเรียกว่าหากเราบวกบวกลบลบนั่นคือเขาเรียกว่าสัมภเวสีในทางด้านอารมณ์นั่นไม่แปลกค่ะทำไมเราถึงเขาเรียกว่านั่นไม่แปลกที่ทำไม ผลลัพธ์ของเรายังไม่เกิดเพราะเราไม่บวกขาดซึ่งทำไมวันนี้กับการบวกขาดไม่ว่าจะเดินหกล้มค่ะนั่นก็คือธรณีรักฉันไม่ว่าเราจะมีเหตุการณ์สถานการณ์อะไรต่างๆก็ตามที่มันมาบั่นทอนความรู้สึกของเรามากขนาดไหนนั่นคือเราสามารถบวกขาดหรือตีสถานการณ์เหตุการณ์นั้นได้ไหมหลายๆคนวันนี้อาจจะเขาเรียกว่าเจอเรื่องขุ่นข้องหมองมัวใจค่ะซึ่งหากในวันที่เราเป็นมนุษย์ธรรมดาเราก็บอกว่าเฮ้ยไม่ดีแล้ววันนี้ฉันซวยแน่ๆเลยเพราะฉันเจอเรื่องราวไม่ดีแต่พอเรามาร่วมรู้ความลับว่าเฮ้ยหากฉันจะนะคะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ที่ฉันไม่ปรารถนาได้นั่นก็คือฉันต้องใส่ความสนุกเบิกบานไม่ว่าอะไรจะเกิดทั้งนั้นค่ะเรานะคะเขาเรียกว่าจงรักษาอารมณ์ความรู้สึกของเราค่ะให้อยู่ในคลื่นที่มีความสุขเบิกบานนั่นก็คือตลอดระยะเวลาตลอดเวนั่นก็คือเราต้องมีความสุขนะคะหรือว่าควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราให้ได้หลายๆคนบอกว่าพี่ขาหนูเทรนกฎจักรวาลนะคะได้สิบเจ็ดวันแล้ววันที่สิบแปดทำไมคะกรี๊ดหรือว่าโมโหหรือว่าเผลอที่จะหงุดหงิดไปแล้วค่ะซึ่งเรารู้แล้วว่าหากเราไม่ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าเราควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราไม่ได้ภายในสิบเจ็ดวินาทีนั่นคือเราต้องดึงดูดเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์แบบนั้นเขาจะส่งบททดสอบแบบนั้นมาหาเรานะคะพอครบรอบปั๊บสิ่งเหล่านั้นก็กลับมาหาเราอีกนั่นคือเราไม่ผ่านบททดสอบแต่ถ้าวันนี้หากเราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะคุณจะเลิกหรือว่าเขาเรียกว่านะคะดูหนังน้ำเน่าข่าวลบๆค่ะหรือว่าเรื่องราวอะไรต่างๆก็ตามค่ะที่มันไม่ไม่ไม่นำพาให้เราในการเปลี่ยนแปลงชีวิตซึ่งโค้ชต้องยอมรับเป็นเนื้อแท้ค่ะวันแรกที่เราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นคือเราบอกกับตัวเองว่าฉันเจอแล้วทางลัดทางรอดฉันเจอแล้วกฎจักรวาลและแรงดึงดูดซึ่งไม่แปลกค่ะว่าทำไมวันนี้นะคะหลายๆคนอาจจะเรียนแต่ถ้าไม่มีคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างรวดเร็วนะคะคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะเขาเรียกว่าเด็กคัมภีร์ในการสร้างรวยค่ะการเรียนที่ได้ผลนั่นก็คือเราต้องเรียนวันละหนึ่งคลิปค่ะโค้ชนะคะในเมื่อเราเจอค่ะมันตื่นเต้นจากการที่เราไม่รู้ค่ะว่าเราต้องเรียนวันละหนึ่งคลิปโค้ชเรียนเอาเวลาว่างทั้งหมดมาทุ่มเทให้กับการเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเพราะเราอยากรู้แล้วว่าเฮ้ยตอนต่อไปมันจะเป็นอย่างไรวันที่สองจะเป็นอย่างไรวันที่สามจะเป็นอย่างไรนั่นคือเราเอานะคะเวลาว่างของเราทั้งหมดมาเรียนเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่เราไม่รู้ค่ะว่าเฮ้ยมันต้องเรียนวันละหนึ่งคลิปนั่นก็คือเราต้องกลับไปเรียนวันละหนึ่งคลิปทำไมเราถึงโปรต้องโปรแกรมเป็นวันละหนึ่งคลิปแล้วต้องติดต่อเนื่องกันยี่สิบเอ็ดวันซึ่งหากวันนี้เราขาดเพียงหนึ่งวันนั่นก็คือสิ่งที่เรารับข้อมูลไปค่ะมันจะไม่ติดต่อต่อเนื่องวันนี้หากเราขาดหนึ่งวันสมมุติว่าเรามาถึงวันที่สิบเจ็ดแล้วแต่คุณยังเรียนนะคะขาดไปหนึ่งวันคือไม่มีเวลาไม่มีเวลาเรียนต่อนั่นคือหมายถึงว่าเราต้องกลับไปเรียนเริ่มต้นเดย์ที่หนึ่งใหม่วันนี้กับการเริ่มต้นนะคะเราบอกกับตัวเองได้ไหมว่าเราจะกลับไปเริ่มต้นวัน สักกี่รอบ ซึ่งวันนี้ค่ะจะมีคนอยู่สามประเภท คนแรกวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตบอกว่าเฮ้ยลุกขึ้นมาสิการเปลี่ยนแปลงชีวิตง่ายมากๆเลยนะคะกับการเรียนมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวัน หลายๆคนบอกว่าเอารอก่อนนะคะรอไว้ก่อนรอก่อนค่ะนะคะนี่คือเราตกขอบเทรนโลกแล้วนะคะวันนี้กับคำว่ารอก่อนคนประประเภทนี้ไม่มีทางที่จะประสบผลสำเร็จนะคะประเภทที่สองคือทำไปก่อนนะเดี๋ยวฉันค่อยตามทันเธอแต่ต้องบอกตรงนี้ค่ะว่ารักนะแต่ไม่รอวันนี้กับการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะเราลุกขึ้นมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกพร้อมกับการที่เราปฏิบัติหรือว่า นะคะเพราะคนต้องการที่จะประสบผลสำเร็จเราจะทำทุกวิถีทางในการที่เรียน ในการพัฒนาหรือว่าเรียนรู้ของเราค่ะซึ่งวันนี้คุณจะเป็นคนอยู่จำพวกไหนจำพวกประเภทที่สองนั่นก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ ในการสำเร็จค่ะนั่นก็คือนะคะคือเดี๋ยวให้เธอทำก่อนนะเดี๋ยวฉันค่อยทำนี่ก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะประเภทที่สามนั่นก็คือลงมือทำทันทีเมื่อรู้ว่าเฮ้ยมันมีทางลัดทางรอดแล้วนะคะวันนี้กับการลงมือทำทันทีค่ะเราเป็นประเภทที่สำเร็จแน่นอนเพราะกฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะในเมื่อเรารู้ปั๊บหากเราไม่ลงมือเรียนรู้เราไม่ลงมือที่จะทำตามนั่นก็คือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสิ่งที่เราเรียนนั้นกลับเขาเรียกว่ามันจะไม่มีผลกับเราเลยวันนี้กับการลงมือทำค่ะเมื่อเรารู้แล้วนะคะเราสามารถส่งต่อหรือแบ่งปันได้ไม่ว่าจะเป็นการที่เราเริ่มลุกขึ้นมาสร้างตัวตนหรืออะไรสักอย่างในการแบ่งปันมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันหลายๆคนอาจจะเห็นเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะที่เขาออกมาแบ่งปันไปเดย์แรกเราตื่นรู้อะไรเราสามารถนำมาออกมาแบ่งปันได้ซึ่งหากวันนี้เรารู้แต่เราเก็บไว้คนเดียวนั่นเขาเรียกว่ายิ่งหวงยิ่งหดยิ่งให้ยิ่งมีวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตเรารู้เซเช่นโค้ชค่ะที่รู้แล้วว่าเฮ้ยฉันเจอแล้วทางลัดทางรอดเมื่อวันแรกที่โค้ชตัดสินใจนั่นก็คือการที่เราออกมาแบ่งปันค่ะเพราะเราเชื่อว่าเฮ้ยฉันเจอแล้วทางลัดทางรอดแม้เพียงตัวนี้จะเป็นแสงสว่างสุดท้ายที่ฉันบอกว่าเฮ้ยนี่แหละจะเป็นทางมันไม่ใช่ทางเลือกแล้วค่ะแต่ว่าเป็นเป็นทางรอดสำหรับเรานั่นก็คือการทุ่มเทที่จะเรียนอยู่กับคลิปของคุณครูซึ่งโค้ชเองก็เรียนคลิปฟรีเหมือนกับพวกคุณทั่วๆไปค่ะแต่สิ่งหนึ่งนะคะซึ่งโค้ชเชื่อว่าเฮ้ยหากใครที่เขาต้องการประสบผลสำเร็จเขาจะลงมือทำทุกวิถีทางเขาจะเรียนนะคะด้วยเขาเรียกว่าหากเราเรียนด้วยความเคร่งเครียดหรือว่าหลายๆคนอาจจะเรียนคลิปมหากาพย์แล้วเราถามกลับไปว่าเรียนรู้เรื่องไหมคะเป็นอย่างไรบ้างหลายๆคนให้เหตุผลมาว่าหนูไม่มีเวลาเลยค่ะนะคะซึ่งการที่เราบอกว่าเราไม่มีเวลานั่นคือคุณไม่ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นเองพอคำถามหรือคำพูดนี้ขึ้นมาเราสามารถวิเคราะห์คนคนนั้นได้เลยค่ะว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงเอาจริงไหมกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตซึ่งวันนี้กับการที่โค้ชได้เริ่มได้เรียนรู้หรือว่าได้เจอคุณครูพัสตาศาสดิธนากุลค่ะโค้ชไม่รีรอที่จะลงมือทำในเมื่อคนประสบผลสำเร็จบอกว่าเฮ้ยข้างหน้ากระโดดนะเราก็คือกระโดดในเมื่อคนประสบผลสำเร็จบอกว่าต้องออกมาสร้างตัวตนหรือออกมาแบ่งปันนะเราไม่รีรอค่ะเพราะเราต้องการที่จะประสบผลสำเร็จ ในเมื่อวันนี้มีทางลัดแล้ว คนประสบผลสำเร็จมาบอกเรา แล้วทำไมเราต้องเดินไปหาทางอ้อม วันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตหลายๆครูหลายๆโค้ชออกมาสอนเราค่ะว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างไร เราต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งไม่ว่าจะเป็นคลิปฟรีต่างๆที่คุณครูสอนหน้าเพจเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งเล เลเวลหนึ่งเป็นเลเวลอนุบาลนะคะ วันนี้กับการเรียนหน้าเพจของคุณครูค่ะนะคะ โดยการเรียนคลิปสดๆ จะทำให้เรามีพลังโฟกัสมาก จะทำให้เราเข้าสู่คลื่นสนามแม่เหล็ก ซึ่งแต่ละวันค่ะ หากวันนี้การเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา เรายังอยู่ดูข่าวลบๆ ฟังเพลงเศร้าๆ หนังละครน้ำเน่านะคะ ซึ่งวันนี้สิ่งที่เราดูสิ่งที่เรานะคะ เอาหูตากายจมูกลิ้นของเราไปใส่ไว้กับจุดไหน นั่นคือเรากำลังดึงดูดเรื่องราวเหล่านั้น เข้าหาตัวเรา วันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตหากเรายังเห็นค่ะข้อความโพสต์ลบๆ หรือว่านะคะ เราสามารถรู้ได้เลยว่าเฮ้ยคนคนนี้บวกขาดหรือไม่บวกขาด ซึ่งการที่เราคิดลบหรือว่าเราบวกขาดสมมุติว่าเราจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตยังมีเอ๊ะอะสงสัย ซึ่งคลื่นการสงสัยไม่ว่าจะเฮ้ยฉันทำแบบนี้มันถูกไหมเฮ้ย หรือว่าสิ่งนี้ฉันจะทำผิดนั่นคือคลื่นสงสัยสงสัยแม้การที่เรากระทำสงสัยแม้ตัวของเราในการกระทำของเราก็เป็นคลื่นที่ไม่สามารถดึงดูดได้ หลายๆคนนะคะ ซึ่งได้หากได้ฟังคลิปโค้ดโค้ด คลิปนี้ของโค้ชนะคะคลื่นการสงสัยแม้กระทั่งสงสัยในสิ่งที่เราทำค่ะว่าเฮ้ยฉันทำถูกไหมฉันทำแบบนี้ถูกไหมหรือว่าเอ๊ะอะสงสัยแม้กระทั่งตัวของเราไปสงสัยในเรื่องของคนอื่นนั่นก็คือการที่เราไม่ได้ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งแล้วกับการตกโฟซึ่งโค้ชเคยเป็นมาก่อนค่ะเราเผลอสงสัยในตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำถูกไหมหรือว่าฉันทำแบบนี้มันมันไม่ใช่นั่นก็คือเราสงสัยหากวันนี้เราตอกย้ำกับสิ่งที่เราทำไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเฮ้ยฉันตีบวกตีบวกในสถานการณ์นี้หมายถึงว่าเรายืนอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเรายืนขวาคือคลื่นสงสัยเราก็คลื่นสงสัยคือเป็นคลื่นลบเราก็จะลบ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 ไปแต่ถ้าเราบวกว่าเฮ้ยสิ่งนี้ฉันทำถูกแล้วสมมุติว่าทาง ทางซ้ายเป็นคลื่นที่บวกฉันทำถูกแล้วแช่แป้งนวลมาจักรวาลรักฉันจักรวาลส่งเสริมฉันทุกสิ่งทุกอย่างฉันถูกต้องแล้วมันดีที่สุดแล้วพรุ่งนี้ดีกว่านี่คือบวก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 แต่ถ้าเรามีเอ๊ะมันยืนอยู่ตรงนี้แล้วเรามีคลื่นสงสัยว่าเฮ้ยฉันทำถูกไหมเฮ้ยหรือว่าเขาจะมันไม่ใช่แบบนี้เฮ้ยสิ่งนี้ฉันทำมันดีหรือยังนั่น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 ค่อยๆตกตกตกไปนะคะซึ่งแม้กระทั่งการสงสัยในตัวที่เราทำหรือว่าเราลุกขึ้นมาทำนั่นก็คือมันไม่ใช่ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งแล้วนี่เป็นอันตรายสำหรับนะคะการเรียนกฎจักรวาลและแรงดึงดูดใหม่ๆซึ่งโค้ชเคยตกเราไม่รู้ค่ะว่าเราไม่รู้อะไรเราตกโฟซึ่งสิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้เรา เขาเรียกว่ารู้นั่นก็คือการเรียนหากวันนี้เราเรียนแต่เราไม่ลงมือทำเราจะไม่รู้ได้เลยค่ะว่าสิ่งที่เราทำนั้นเฮ้ยมันถูกหรือมันผิดเพราะทั้งหมดทั้งมวลเกิดจากการเรียนรู้พัฒนาวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตจะมีใครสักกี่คนที่ออกมาสอนเราเกี่ยวกับทางลัดทางรอดให้เราประสบผลสำเร็จให้เราลุกขึ้นมาร่ำรวยซึ่งในที่เราเรียนมาเขาไม่เคยสอนเราในการดำเนินชีวิตซึ่งหากเรารู้เกี่ยวกับกฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะเราคงรวยกันไปตั้งนานแล้วว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นต้องเรียนจบสูงซึ่งวันนี้มันอยู่ที่การควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราเท่านั้นคุณเราทุกคนสามารถกำหนดอนาคตของเราได้เคยสังเกตไหมคะว่าทำไมเราถึงแบบมีขาขึ้นดวงขึ้นและดวงลงนั่นคือเราไม่ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราค่ะการที่เราจะมีชีวิตขาขึ้นตั้งแต่โค้ชได้เรียนรู้เรื่องกฎจักรวาลและแรงดูด คนรอบข้างหรือคนต่างๆบอกว่าเฮ้ยทำไมเศรษฐกิจไม่ดีเลยทำไมถึงโควิดมามีผลกระทบต่อเศรษฐกิจแต่ความคิดของเราเราบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยเศรษฐกิจของฉันมีแต่ขาขึ้นเท่านั้นเพราะเรารู้ไงคะเรารู้ว่า เราต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเราจะเป็นอย่างที่เราโปรแกรมหรือเราจะเป็นอย่างที่เราคิดวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่ก่อนเราเคยคิดว่าเฮ้ยเงินหายากฉันหาเงินเหงื่อไม่ออกเงินคงไม่มาหาฉันเรากลับกันเลยค่ะเป็นการโปรแกรมใส่ในด้านในด้านบวกมาเลยเงินหาง่ายแค่ฉันขยับตัวเงินก็เข้าแล้วทำไมคะวันนี้กับการที่เราคิดในสิ่งที่เราไม่ปรารถนาสิ่งที่ไม่ปรารถนามันกลับมาหาเราวันนี้เราเปลี่ยนกลับข้างเลยเราเอาชีวิตของเราไปหมกมุ่นคุ้นคิดอยู่กับสิ่งที่เราปรารถนาเท่านั้นอันไหนที่มันไม่ส่งต่อมันไม่ ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราหรือทำให้เราประสบผลสำเร็จช้าวันนี้คุณสามารถตัดมันได้ทันไหมหรือว่าเรามองไม่เห็นเลยแม้กระทั่งเพียงเล็กน้อยสิ่งเล็กน้อยที่มันเป็นอุปสรรคของเราเราไม่สามารถมองเห็นเราเห็นแต่ความเป็นไปได้ทั้งหมดวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะความเชื่อกับการลงมือทำเรายังยืนหยัดกับความเชื่อว่าเฮ้ยในเมื่อวันนี้มีคนหนึ่งทำได้ฉันก็คือคนหนึ่งที่ทำได้เช่นเดียวกันหากคุณมีความเชื่อแบบนี้แล้วแนบมันไว้ในสิ่งที่เราทำว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้วันนี้ดีที่สุดพรุ่งนี้ฉันทำดีกว่าเดิมได้นั่นก็คือการตีบวกแต่เราบอกว่าเฮ้ยวันนี้ฉันทำดีหรือเปล่านั่นก็คือคุณคุณยืนอยู่ในคลื่นคือไม่ได้บวกค่ะแต่เราไม่รู้ตัวว่าเราไม่ได้บวกขาดนะคะวันนี้นะคะกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตง่ายลุกขึ้นมาค่ะ นะคะปรับเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกนะคะลุกขึ้นมาควบคุมเราจงเป็นนายเหนืออารมณ์แต่ก่อนทำไมคะเราเป็นให้อารมณ์เหนือตัวเราแต่เราเรียนรู้เรื่องโจทย์จักรวาลและเฮ้ยฉันจะควบคุมอารมณ์ซึ่งเรารู้แล้วว่าหากฉันควบคุมอารมณ์ความรู้สึกได้ขนาดไหนนั่นคือฉันกำหนดอนาคตของฉันได้แน่ระหว่างเราเชื่อว่าฉันเชื่อว่าฉันรวยได้กับฉันอยากรวยอยากคือขึ้น ลบฉันเชื่อว่าฉันรวยได้เป็นคลื่นบวกนะคะวันนี้กับเพียงมันเป็นเส้นเส้นขนานบางๆแต่ความหมายมันไม่เหมือนกันฉันเชื่อว่าฉันรวยได้กับฉันอยากรวยซึ่งอยากรวยเป็นคลื่นแห่งการขาดแคลน หรือว่าคลื่น มันไม่เหลือเฟือ นะคะวันนี้เพียงเส้นบางๆแต่ความหมายต่างกันค่ะวันนี้กับการลงมือทำปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดจากการที่เราเรียนรู้ฝึกฝนและพัฒนาตัวค่ะวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตง่ายมากๆค่ะวันนี้เราเจอทางลัดระดับโลกแล้วเป็นทางลัดของคนระดับโลกค่ะไม่ว่าจะเป็นสองพี่น้องตระกูลไร้ค่ะอับราฮัมเฮดแอลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็นคนระดับโลกทั้งนั้นที่เขาล่วงรู้ความลับนี้และเขาเดินตามหรือใช้กฎระดับนี้ซึ่งหากเรารู้ตั้งแต่เราออกจากท้องพ่อท้องแม่ค่ะนะคะเราคงรวยกันไปตั้งนานคงไม่มีใครที่จนวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตง่ายค่ะมันไม่มีใครมาสอนเรามันไม่มีแบบอย่างว่าเราจะต้องเดินตามใครเราไม่มีแบบอย่างค่ะว่าเฮ้ยเราจะเดินตามใครที่เขาประสบผลสำเร็จจริงๆ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้เราเจอแล้วทางลัดทางรอดเจอแล้วกฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะเหลืออยู่ที่คุณว่าคุณจะเดินตามไหมวันนี้โค้ชโชคดีค่ะยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะนั่นก็คือโค้ชได้เจอคุณครูพัสตาศศิธนากุลนะคะวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือว่าการที่เรามีชีวิตอยู่โดยไม่ต้องตาย
บ้านดอนมะไนที่เคารพทุกท่าน ครับพบกันช่วงเย็นวันนี้ ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
มันเป็นอย่างไรนั่นก็คือเราเกิดใหม่ในร่างเดิมค่ะนะคะวันนี้หากเราไม่ฝึกฝน
ขึ้น เก้าค่ำเดือนสิบเอ็ดปีชวด
การที่เขาสำเร็จไวกว่านั่นก็คือเกิดจากการฝึกฝน
ครับกับผมก็มีข่าวที่จะแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้าน
วันนี้ไอ้ความที่ว่าเราไม่รู้เปลี่ยนจากการเป็นว่าฉันสามารถเรียนรู้ได้ฉันสามารถพัฒนาตัวเองไปได้
ดอนมะใน ได้รับทราบครับ ก็ในวันพรุ่งนี้นะครับก็ขอเชิญ
ฉันสามารถเรียนรู้ได้เป็นคำที่ทำให้เรารู้จักพัฒนาตัวเอง
พ่อแม่พี่น้องทุกหลังคาเรือน
แล้วลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกมาควบคุมไม่ว่าคุณจะเป็นใครค่ะอายุเท่าไหร่คุณสามารถประสบผลสำเร็จได้ทั้งหมดไม่ได้วัดกันอยู่ที่
เข้าร่วมประชุมที่ศาลาประจำหมู่บ้าน ในเวลา ศูนย์เก้าจุดสามศูนย์น
ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่มันไม่ได้วัดแต่มันวัดอยู่ที่ว่า
เพราะว่า มีเรื่องจะปรึกษากับ
ใครจะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกใครจะบวกได้ทุกสถานการณ์มากกว่ากันนั่นคือ
พ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านดอนมะในหลายๆเรื่องนะครับ
สำเร็จอย่างแน่นอนวันนี้เราเดินทางรัฐเดียวกันค่ะต่างอยู่ที่ว่า
ครับก็ขอย้ำอีก ครั้งหนึ่งนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ
เราจะตัดสินใจซึ่งโค้ชพูดอยู่เสมอว่า
ก็ขอเชิญพี่น้อง
นะคะการที่เราเจอกันค่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะแต่เป็นสินเสมอที่เราได้เจอกันฟังเสียงโค้ช
ทุกหลังคาเรือน เข้าร่วมประชุม ที่ศาลาประจำหมู่บ้าน
ไม่มีเสียงแทรกนะคะอาจจะเสียงแทรกหน่อยนะคะแต่ว่าโค้ชยังโฟกัสอยู่กับพวกเราอยู่ตรงนี้นะคะวันนี้การที่เราเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะแต่เป็นสินเสมอที่เราได้เจอกันค่ะวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตง่ายไม่ว่าคุณจะเป็นใครอายุเท่าไหร่นะคะไม่ว่าคุณจะยากมีจนหรือเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรต่างๆทั้งนั้น
ดอนมะในนะครับ ในเวลา ศูนย์เก้าจุดสามศูนย์น ครับ สำหรับข่าวการประชาสัมพันธ์ แจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้อง ในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็มีข่าวที่แจ้งให้กับ
นะคะวันนี้คุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ค่ะนะคะเอาสิ่งที่
พ่อแม่พี่น้อง เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณ
เราเคยผ่านมากองไว้ก่อน
และสวัสดีครับ
มันกองไว้เหมือนคุณครูบอกว่ากองไว้เหมือนกับหมาขี้เรื้อนแต่เราไม่ได้ลืมแต่เรากองไว้ก่อนแล้วลุกขึ้นมาพัฒนา ปรับเปลี่ยนมาพัฒนาตัวของเราก่อนเมื่อเราเจอทางลัดแล้วอยู่ที่ว่าคุณจะลงมือทำมันไหมคุณจะวิ่งสุดเหมือนกับคุณครูได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเจ็ดเดือนร้อยล้านไหมวันนี้เราเรียนกับตำนานที่ยังไม่ตายค่ะวันนี้เรามีต้นแบบไอดอลแล้วเราจะเดินตามไหมนะคะโค้ชยังอยู่ตรงนี้ค่ะยังส่งต่อแบ่งปันเกี่ยวกับกฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะเพราะโค้ชให้สัจจะ วาจากับตัวเองและก็ต่อจักรวาลว่าหากฉันรอดฉันจะออกมาแบ่งปันหรือว่าฉันจะไม่ยอมรอดคนเดียวค่ะนะคะโค้ชไม่ลืมค่ะคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้จักรวาลและนี่ก็เป็นนะคะสิ่งที่นะคะโค้ชบอกตัวเองว่าใครเจอฉันเขาจะโค้ชโชคดีและเขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะไวกว่าฉันและก็เร็วกว่าฉันที่ได้รับค่ะนะคะวันนี้คงต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไม่ได้ทักใครแต่รักทุกคนค่ะยังส่งต่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกฎจักรวาลและแรงดึงดูดให้กับทุกๆท่านแล้วสินเสมอเรามาเจอกันค่ะนะคะกราบสวัสดีค่ะ รักเด้อ